สมรักคำสิงเนี่ยคดีเด็กอายุสิบเจ็ดปีโอ้ยสมรักคำสิงเนี่ยไอ้บาสเอ้ยอเชี่ยมึงโดนเด็กหลอกคือเด็กมาอ่อยเหยื่อเอานมโชว์มึงก็เมาด้วยอะไรด้วยก็แถไปกับเขานะอย่าไปปฏิเสธอย่าไปปฏิเสธว่านั่นอย่าไปปฏิเสธว่าอะไรนะว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้อะไรอย่างไงนะบอกแก้ตัวได้อย่างเดียว สำคัญติดในข้อเท็จจริงผมคิดว่าอีเด็กคนนี้ยอายุสามแล้วนะแล้วก็ร้องเพลงเด็กมันอยู่อเลยรวมตัวไปหน่อยผีดำดำซอยแล้วคงจะต้องเจียมตัวโอ้ยสวยชิบหายเลยบาเดบาสนางสารนะมีตังพวกก็หลอกไปลงทุนลถตลมรถตลลี่ถูกโกงอะไรไปก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ย ไลมีการจำกัดการติดตามอะไรนะไม่เหมาะกับผู้โอ้อาโอพูดไม่ได้เลยมาถอนถอนพูดเรื่องเด็กเรื่องผู้หญิงสตรีไม่ได้เลยติ๊กตอกบนบอกบอกว่าเป็นการพูดที่จำกัดคนติดตามนะคือผมมองว่าอางนี้ยเอาเรื่องบาทสนะคือเด็กเดี่ยวนี้นะอย่าว่าแต่สิบเจ็ดเลย นะครับในข้อกฎหมายเนี่ยถ้าไปบอกเด็ก17เนี่ยในเมื่อข้อเท้จริงมันเด็ก17เนี่ยไอ้บาสต้องให้การว่าผมเข้าใจว่ามัน31สิบำคัญผิดในข้อเท็จริงเด็กมันโตอะใบหน้าอย่างเงี้ยนะ นี่ยอย่างไอ้หนูเนี่ยผมก็เข้าใจว่ามัน3ามสิบเอ็ดสามสิบอ็่สิะไรเงี้ยนะครับมา <c oughs> แล้วก็ดันไปเมาหลับให้เขาถ่ายรูปด้วยถ้าผม,มเป็นพนักง,งานสอบสวนนะผมบอกไอ้หนูเอ้ยมึงไปทำอย่างนี้ได้ไงวะก็มึงไม่ไปกับเขาไม่ใช่เขามีดจี้ปืนจี้ไปแต่ถ้าเอาเด็กสิบสองสิบสามสิบี่สิบห้าไปนะมันต้องตอกไปสมรักเลยนะแต่ไม่กล้าไปตกนรกแมน่นแชมโล เดี๋ยวมันต่อยเราตายห่าเลยแต่นี่เด็กมันสิบหกสิบเจ็ดแล้วไงนะครับแต่เขาก็ไม่รู้นะว่าคนไปอยู่ในสถานบริการอย่างนั้นน่ะเป็นเด็กที่ผมสมัยผมยังรับราชการอยู่นะเด็กอายุแค่12นะถูกพ่อแม่พามาค้าประเวณีแล้วผมเนี่ยมองเนี่ยถ้าผมมองเป็นเด็กเกเนี่ยผมจะเข้าไปห้ามเลยนะ เดินมาตามโรงแรมอะไรเงี้ยหนูก็ผมเคยเล่าไนงะในคลิปไหนไม่รู้เด็กบ้านโปงนะ่งอายุสิบสี่อ่ะอหนูมึงทไมยังไม่กลับบ้านหนูรอผัวบอกหืมเดี๋ยวพ่อตก,กว่ำเหรอมก็จับตัดผมเขาคนก็ด่าผมอีกว่ามีสิทธิ์อะไรไปตัดผมเขาผมมองว่าเป็นลูกเป็นหลานผมนะอยากให้กูเห็นมึงมาเที่ยวดึกๆอย่างนี้อีกนะมาเนี่ยนะแต่ว่าสมรักเขาเป็นคนดังนะ แล้วก็เขาคงจะรู้ว่าเริ่มมีสตังจากลูกสาวแล้วมั้งแม่นเลยสวยไปเลยเนี่ยนะสวยไปสวยไปสมรักสวยไปนะครับมาผมไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะแต่เด็กสิบเจ็ดนะมันยังไม่ถึงสิบแปดพาเขาไปนอนก็โดนข้อหาพรากผู้เยาว์เข้าไปอีกพ่อแม่ก็เอาเรื่องอีกไอ้สมรัก ไอ้น้องบาสเอ้ยมึงก็เหมือนพระเจ้าวาดดังๆอ่ะเจ้าวาดดังๆพระดังๆก็ต้องระวังนะเขารู้ว่าโอ้โหนี่เจ้าวาดตรงเนี้ยดังเลยนะเขาจะเข้าไปกราบท่านแล้วแม่ไม่ใส่เสื้อไหนไปก้มไปให้ท่านเห็นนมหน่อยนะเดี๋ยวก็ตกกันตกกันนมอ่ะตกกันนมอ่ะขนาดอาจารย์มิซุโอเนี่ยระดับไหนแล้วเนี่ยยังยังแพ้ภัยะนะครับยังแพ้ภัยตัวเองอ่ะ ไม่ได้เรื่องไขว่ามาถามเรื่องสมรักถามเยเยอะเยอะถามเยอะถามไม่ควรถามแม่ติ๊กต็อกจะแบนผมเนี่ยไม่รู้พูดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ยใม่เพราะน่าจะโดนอะไรบางอย่างเขาบอกว่าอะไรนะเกิดโดนล็อกสี่หรืออะไรเกิดมันขึ้นตัวแดงมาปั๊บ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 เลยเนี่ยมันบอกว่าฮะมันลบไปแล้วลบไปแล้วผมไม่พูดแล้วพูดพร้อมแหละมาเนี่ยผมพูดพร้อมแหละ มา TikTok เกินผมไม่รู้ระบบเขาไงพอแล้วอย่าลืมไลค์กดเชราสัใหให้ให้อดต้อด้วยนะคะับไปบอก